สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับทริปวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ อะไหล่อุปกรณ์แก้ความหิวนะครับผมตัวนี้เป็นอะไหล่อุปกรณ์หม้อหุงข้าวนะครับ อุปกรณ์ บอร์ดคอนโทรลหม้อหุงข้าวนะครับ ตัวนี้ เป็น บอร์ดคอนโทรลของหม้อข้าวชาร์ปนะครับรุ่น KS-COM18 นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นที่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ใช้กันได้นะครับ ก็ตัวนี้ ตัวละ 890 บาทนะครับ 890 บาทนะครับค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ นะครับรบกวนทางเราก่อนนะครับ เพื่อเบิกอะไหล่นะครับ เนื่องจาก อะไหล่ราคาค่อนข้างสูงเราจะไม่ได้นำมาสต็อกนะครับ จะสั่งให้ ลูกค้าออเดอร์ต่อออเดอร์นะครับผมสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมตัวนี้นะครับย้ำนะครับผมก็ เป็นบอร์ด PCB นะครับทั้งเมนและ หน้าจอนะครับ ก็จะมาเป็นชุด คู่กันเลยนะครับ ไม่ได้ขายแยกนะครับผมชุดละ 890 บาท ค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับ ผมก็ย้ำนะครับ ผมทักแชทสอบถามได้ที่ Line ID 43122921 นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0942619455 นะครับผมก็ โอเคครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ PCB Main และ PCB LCD นะครับของหม้อหุงข้าวชาร์ปรุ่น COM 18 นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ